นั่นเองนะฮะ
จัดงานแถลงข่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Dark World เกมล่าฆ่ารอดนะครับเมืองที่ไม่มีกฎไม่มีรัฐเมืองที่คนแข่งกันไปตายนะฮะบอกแบบนี้เลยกับภาพยนตร์แอคชั่นไซไฟผลงานการกำกับของ คุณโน้ต จูเนียร์ จิตต์สินนะครับเป็นเรื่องแรกในรอบ เจ็ด ปีที่ผ่านมาเลยนะจาก อาร์มันโด โปรดักชั่น ที่ก็ได้คุณพิง ลำพระเพลิงเนี่ยนะฮะรับหน้าที่เขียนบทภาพยนตร์แล้วก็มีทัพนักแสดงมากมายครับไม่ว่าจะเป็นทั้งดิว อริสรานะฮะมีแซมมี่มีน้ำหวาน รักษ์ณภัคนะครับมีตูมตาม ยุทธนามีนิว ชัยพลวิลลี่แมคอินทอชรัศมีแขบอส ณัชพงศ์พลนะครับแล้วก็เดวิด อัศวนนท์ซึ่งใครจะรอดใครจะร่วงเดือดขนาดไหนต้องติดตามชมนะครับสิบเอ็ดพฤศจิกายนนี้ในโรงภาพยนตร์พรุ่งนี้แล้วล่ะครับ
มันคือความ dark อะค่ะใช่แต่แต่แต่ตอนเนี้ยพอเวลามันผ่านไปสองปีปุ๊บอะดิวแค่รู้สึกว่าคนเจอกับอะไรมาเยอะในช่วงโควิด มันก็เลยน่าจะเปิดใจขึ้น ตอนนี้กลายเป็นความน่าสนใจดิวคือ คนที่มาดูอะ จะเปิดใจและยอมรับกับภาพยนตร์เรื่องนี้แค่ไหน ทุกคนคือเป็นบทบาทที่ค่อนข้างหนักหน่วงมากเนาะ
มันเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับเราด้วยแล้วเราก็แต่เราโชคดีมากที่เรา ได้เล่นกับดิว เออพอพอพอมันเป็นคนที่สนิทกันแล้วอะกำแพงทั้งหมดอะมันก็เลยมันก็เลยไม่มีกำแพงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวที่ทุกคนกำลังจะได้เห็นกันคือมันคือจริงทั้งหมดอีกอย่างที่ยากคือความไม่จะต้องไม่เหลือความเป็นชะนี
อืม
ณวันหนึ่งเราหวังว่าของเราจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งที่จะทำให้วงการหนังไทยมัน พัฒนาขึ้นและมีหลากหลายมากขึ้นครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากเสียงปรบมือ
ขอบคุณที่ติดตาม Good Morning Inside กันทางช่อง TrueInsideHD นะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย ยังมีคลิปอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย แต่ถ้าไม่อยากพลาดชมกันแบบสด ๆ นะคะ เข้าไปดูกันได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD รวมถึงช่องทางอื่น ๆ ข้างล่างนี้ใต้คลิปได้เลยค่ะ